แค่เนี้ย
ไปไป ไม่เห็นเลย
ไม่ทัน
นิดนึงนี่มีกี่ข้อหาแจ้งแจ้งเลยไว้
ข้อหาทำร้ายร่างกายกับการขายความ
เขาเขา
ปฏิเสธ
แล้วขึ้นมาแล้วก็ให้การว่าไง
ขอเป็นรายละเอียดโอ้โห มารูดซิปอยู่ พี่มารูดซิปอยู่ แหวกแหวกแหวก
ออกไม่ได้อยู่แล้วนะภาพนี้นะในห้องขังอ่ะ
ไม่ได้
ไปกันเท่านั้นแหละ
ตรงนี้อะไรอะไรเนี่ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้มันคงมีอาการด้วย
ไม่ใช่แฟนคลับเยอะนะไปโดนตกมาไม่รู้เด้อ
ครับ
กินจริงเหรอ
พี่แมน อย่า
ครับ ไปเดี๋ยวบังกล้อง
ยังยังยัง
จัดวงไหนจัดวงไหนหรือว่า
ขวางไว้ก่อนไอ้อังเอาขาขัด
อ่าเดี๋ยวจัดวงไหน
นะอย่าขยับนะ
ไม่
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะถ่ายรูปไว้ก่อน
มองไม่เห็นเลย
แม้ที่เราถ่าย
โทษที
ได้ไหม ทำไมของพี่สวยจัง
เราไม่ได้ควบคุมอะไรนะคุณเปิด เดี๋ยวพ่อนั่งครับ
จบละ
โอเค finish thank you very much
เห็นลูกโป่งจบเลย เห็นลูกโป่งจบเลย
ไม่ใช่ผู้ที่ถูกกล่าวหา
ตัวมันเองเขา
แล้วเดี๋ยวจะเอาพยานมาแล้วก็จะได้
มาสอบเพิ่มอีกน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า อาจจะเป็นวันจันทร์
มาใครมาพ่อ
Daddy come with
Father.
Daddy here
Okay, thank you.
Father ดุมากเลยอ่ะ
ขนาดนั้น
มาไม่เห็นเราแต่เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังน่าจะใช่
ไปช่วยค่าแท็กซี่แม่
นี่นะโลกนี่นะแก่ต้องได้ช่างภาพดีเด่นแน่เลย
จากหลัง
มาไหมพอไหมนะแก่มาเร็ว
มือสั่น
ใช่ไหม
มารับทราบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รับทราบข้อหา ให้การปฏิเสธ พิมพ์ด้วยนะขอด้วย
Yeah.
ดีดีนะ
I don't speak Thai but I can write Thai.
จ้า มายังมายัง มายังพี่
ไม่ใช่ จะแจ้งแจ้งความกลับปะ
ยังยัง
แล้วก็จะพบ จะให้ปากคำด้วย
เดี๋ยวมาอีกน่าจะ นัดมาน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ใกล้ยังพี่
มามา
เขาสังกัดช่องไหนไหมอะช่องสาม
โลโลโล
กลับบ้าน
เอาเหรอ เขาอยู่อะไรนะ เอาเถอะชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตได้จูงมือสิบนิ้ว เป็นดาราอีกต่าง
คนเมื่อกี้ใครพุ่มกับ
หัวหน้าพนักงานสอบสวน
ประทวนนะ ชื่อประทวนนะ
คนนั้นอะคนกลางเนี่ย
อลงกรณ์
ที่ดูคดีเนี่ย เด็ก
เนี่ยประทวนก็เจ้าของคดี
โน่นโน่น คนที่เดินเข้ามา
เจ้าของคดี
เขาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
คดีนี้
ประทวนประทวนเขาเป็นเจ้าของคดี
อ๋อนี่หัวหน้า
แต่พี่ก็เป็นหัวหน้า
พี่เขาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ว่าจะเสร็จวันไหน
ยอดนะ ตำรวจเอาไปรอบเจ็ดล้านไลค์แล้ว
บรรยายด้วยดิบรรยาย
เอาแล้วตีมือ
บรรยายแล้ว ขอเสียงนะ บรรยายเพิ่มอรรถรส รีวิวรีวิวร้าน
กล้วยหวีเท่าไหร่ กล้วยเยอะมาก
ตัวตัวมาแล้วนะส่งในรีเว็บแล้วนะ เดี๋ยวข่าวเดี๋ยวเรารอสักแป๊บนึงครับ เขาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้การปฏิเสธนะตอนนี้อยู่ระหว่างอยู่ระหว่างมามาพร้อมพ่อนะ ใช่หน่อย
โต๊ะคะ
ครับ
มีอะไรคุยนิดนึงไหม
อ๋อได้ครับ
เนาะคุยนิดนึงเนาะเอาวิวกับข้างหน้าดีกว่าตรงนี้ไม่ค่อยสวย
ตรงนี้ข้างหน้า
ข้างหน้าเนาะ
คือจะได้จริงไม่จริง
อืมช่วยชี้แจง
ครับผม
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับ
ติดติดครับลง
จะพูดอะไรไม่ได้มาก
ได้ได้เอาเอาเอาเท่าที่เราพูด
อ๋อโอเคครับ
อยู่ตรงนี้
เอาตามที่เราสะดวกใจ
อ่าครับผม
นะสองร้อย
มี
ต่อด้วย
เออมีต่อราคาด้วยโอเคพร้อมไหมคะพร้อมไหม
ยี่สิบแล้ว
ค่ะโต๊ดมีเรื่องอะไรอยากจะชี้แจง
อ๋อครับคือวันนี้ผมก็มาตามที่ตำรวจเรียกนะครับ ก็คือผมวันนี้ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับว่าผมไม่ได้ทำ ครับผมถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยผมก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่แล้วผมจะมาแถลงข่าวให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไง ว่าใครโกหกหรือว่าใครไม่โกหก
แล้วจริงๆคือเราคบหาเป็นแฟนกับเขาจริงไหมคะ
เคยเป็นแฟนกันครับผมแต่ว่าเราไม่เคยเลิกติดต่อกันครับผมแต่มีเรื่องอะไรที่แบบซับซ้อนอ่ะลึกๆอ่ะคือแบบ คือทุกคนที่เสพข่าวตอนเนี้ยเขาจะคิดว่าผมเป็นคนแบบนี้แบบนั้นแต่ผมอยากจะพูดว่าทุกคนอ่ะไม่ได้มาอยู่ในชีวิตพวกผมสองคนเขาไม่รู้หรอกว่าผมนิสัยยังไงแฟนผมนิสัยยังไง นั่นแหละครับ
แล้วเมื่อเห็นบอกว่ามีการโพสต์ Facebook แล้วเราก็ลบไปข้อความนั้นเป็นเพราะว่าเราอยากลบเองหรือว่าผู้ใหญ่
คือแบบว่าผมอะผมไม่อยากลงหรอกแต่คือแบบเขาพูดกับผมมาอย่างเงี้ยผมก็แบบอยากจะอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบว่าผมก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างที่เขาคิดผมก็ไม่อยากจะโพสต์ตอบตอบโต้หรือว่าแฉเขาคืนเพราะว่าผมก็เป็นผู้ชายใช่ครับผมเหมือนแฉผู้หญิงเหมือนผมแบบ หน้าตัวเมียเข้าไปใหญ่
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดระหว่างเราสองคนกับเขาในรถแล้วมันจะมีพยานอื่นๆมายืนยันได้ไหมว่าเราไม่ได้ทำเขาจริง
คือเรื่องที่เกิดบนรถอ่ะผมเล่าให้ฟังได้หมดเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะผมทุกเรื่องเลย
ๆแต่วันนี้เราก็คือ
เอาวันนี้ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้ทำผมมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยเขากล่าวหาอะไรผมมาผมปฏิเสธหมด
แล้วจะมีการดำเนินคดีกลับไหม
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับคือผมก็สู้ให้ถึงที่สุดอะเพราะผมไม่ได้ทำ
ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
ครับผมปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนว่าผู้ใหญ่
แล้วร่องรอยร่องรอยที่ในในตัวของฝ่ายหญิงนะฮะ
ร่องรอยเนี่ยต้องถามเขาเองครับ ผมตอบไม่ได้เลยว่าร่องรอยนี้เกิดจากอะไรผมก็งงเหมือนกันว่าร่องรอยพวกนี้เกิดจากอะไร ผมบอกแล้วไงครับว่า ทุกคนไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงผมเป็นคนยังไงใช่ครับลึกๆผมร้ายหรือเขาร้ายอ่ะผมให้คิดแค่นี้พอ
คือยืนยันว่าเราไม่เคยทำร้ายร่างกายเขาเลย
ไม่เคยครับผมไม่เคยทำร้ายร่างกายแต่ว่าทะเลาะกันคือทะเลาะเวลาทะเลาะกันทะเลาะรุนแรงครับผม ครับขอฝาก
รุนแรงนี่เราลงไม้ลงมือหรือเขาลงไม้เขาลงไม้ลงมือ
ไม่ลงครับผม เสียงครับผมเสียงเลย
แล้วเขาอะฮะฝ่ายเขา
เออเดี๋ยวผมวันจันทร์ผมเล่าให้ฟังดีกว่าผมจะบอกเลยว่าใครเป็นยังไงนิสัยใครเป็นยังไงคือทุกคนตอนนี้คือจะคิดว่าเออผมเลวผมหน้าตัวเมียตบตีผู้หญิงถ้าผมตบคือถ้าผมปฏิเสธถ้าผมออกมาโพสต์ออกมาอะไรเงี้ยไม่มีใครเชื่อหรอก วันไว้วันจันทร์ดีกว่าเดี๋ยวผมบอกทีเดียวหมดเลย ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
ค่ะ
สบายใจแล้วนะ
ดีมาก
เดี๋ยวเอาเอา
ตอนวันจันทร์แถลงหรือว่ามามาที่นี่
วันจันทร์แถลง
แถลงที่ไหนอ่ะ
ก็คือเดี๋ยวปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนครับแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะแจ้งลงหมดเลย
ตกลงไปแถลงวันจันทร์
ครับผมแถลงวันจันทร์ครับ
ไม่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 แจ้งข้อหาปล่อยตัวชั่วคราว
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ถามเลยไม่ทะเลาะกันเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะดูเฉยๆว่าว่าจะยังไง
ครับ โอเคก็สบายใจทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะ
ขอบคุณมากพี่
เรียบร้อยไม่มีอะไร
ครับ
อันนี้ตำรวจก็พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหา เรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ กักขังหน่วงเหนี่ยวกับทำร้ายร่างกายแค่นั้นแล้วก็ ส่วนไม่ต้องประกันตัวเพราะเพราะมัน แสดงความบริสุทธิ์ใจมามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน นะครับก็ ไม่ไม่ต้องประกันไม่ต้องไปศาล
ปล่อย
ในชั้นนี้นะครับปล่อยตัวชั่วคราวครับให้สาบานตนว่ามาพบพนักงานสอบสวนตามนัดหมาย
ปล่อยเลยใช่ไหมคะ
ครับโอเคนะครับ
ขอบคุณครับพี่ ไอ้ยา ติดหัวพอดี
ดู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  ดูตาตา
แค่น้องทำอะไร ฮะ
ผมไม่ยาก
อะไรของแกวะ ผมว่าไม่ทำอะไรแล้วมันต้องแทงมันไหนเนี่ยมันต้องแทงมันผม
โอ้กำลังกี้กำลังเล็งเมื่อกี้กำลังรูดซิปอย่างงี้เนี่ยป้า
มันต้องแทงมันเชื่อผมดิมันแทงไม่ยั้งเลยบอกแล้ว แทงมิด
แทง แทงอะไรครับแจกมันบาดแผลมันแค่ถลอก
แทงมันอาจจะ มองที่ นี่ผมคิดมากเนี่ย
ผมมุ่น
ผมไม่ผมพูดเลยเนี่ยผมดูในแก๊งด้วยเนี่ย อะไรนะเรียนรู้อะ
แก๊งนี้เลย
วางเอาออกนี่เลย แก๊งเรียนรู้อ่ะ ตัดเลยตัดเลย แก๊งเราลูกศาสตร์อะ